อ้วนค่ะอ้วน จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคน บางคนก็ ว่าอ้วนหรืออวบหรือผอมหรือชอบมันชอบไม่เหมือนกัน แต่สำหรับแอนแอนรู้สึกว่า แอนโอเคที่หุ่นตัวเองเป็นแบบนี้เพราะว่า มันไม่ไม่ผอมไม่ไม่รู้อ่ะชอบ ดูดูไม่ดูไม่โทรม กำลังดีแต่ก็อย่าอย่าแบบมากไปกว่านี้ อ้วนมากกว่านี้ไม่ได้ แต่ว่ามันขึ้นยูถ่องอีหลีได้กับลูกชิ้น
อืม
ยูเลยบอกเออ
มันแต่กูว่ากินในเมื่อคืนเนี่ย
ยูอีหลียูค่ะอีหลี หมอฉันจะกินนั่นสิล่ะค่ะฉันตื่นประมาณสิบเอ็ดโมงฉันสิมากินประมาณห้าโมงแลงแล้วก็หิวอีกรอบนึง คำๆแต่ว่าเมื่อวานนี่คือเรากินตอนเช้ามันบ่ประมาณสิบโมง สิบโมงแล้ว เลยมาหิวอีกตอนห้าโมงแลง พี่บอยก็อยู่บ้านค่ะ บอยมาเฮ็ดงาน เนาะ โง่เฮงโง่เฮงดี คนที่มีเหนียง มีแก้ม แต่ออกกล้องมันก็จะบวมบวมแหละบวมอยู่แล้วออกกล้อง
ไม่อยากจะมาเสิร์ฟน้ำเลยกูบอก
น้ำบ่ได้มาอยู่เนี่ย
ฮะ
ไม่ได้มาอยู่ ไม่ใช่กัน
ยังแบบ ลืมน้ำบ่ค่ะวางสิ
อย่าวีนนะ
บ่มี
จ้า ค่ะ อ๋อเลยแล้วเพิ่งกะไรมั้ง
ก็จะเมนูน่ะ เอาไปทำแล้วก็แบบนี้
ใคร
โอ้
มันกับกวงเนาะ
เมนูแล้วก็เอาเรียกไปเลยเจ๊บอกแม่ผมมันนี้เลย
เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อย
กินเขาวแล้วจ้าลองเพลงเมื่อไหร่มันจะได้ผัวเฒ่า พี่นิ่ม
นะครับ รสดีคูณจานกันนะ
เออไม่มีศรีสะเกษเลยเนาะ ไม่มีศรีสะเกษเลย ช่วง
มันเราจะส่วง
สองเดือนที่แล้วอ่ะคือมีแต่กรุงเทพอย่างนี้นี่ก็ไปกรุงเทพอีกแล้วจนถึงเกือบสิ้นเดือน แต่สิไปอยู่ฟังทางบุญล่ะ แต่ไปกรุงเทพเดือนรอบเดือนเดือนนี้ก็สองรอบแล้วเนาะที่เราไป ลงไปเนี่ยเป็นเดือนที่สาม อิ่มแล้ว
อีหลี
กินในห้องนี้
บัว เขากินน้ำบาด
แมน
เดียวหนึ่ง
บอเจ็ดห้า สิได้กินอีกอยู่หน่อยๆ
มียาแซ่บแกน้องไม่แซ่บเนาะ
อืม
ไปเถอะ
ใช่ค่ะ ลืมรูดซิปค่ะ พอวุฒิ เจอกันที่สุราษฎร์ได้เลย มีภูเก็ตมีสุราษฎร์เนาะ
ทุเราสองเทีย
แล้วก็มีลาวเวียงจันทน์นะคะสิบสี่
ตู้เต็มแล้ว
โต๊ะเต็มแล้วโอ้โหโอเคจบ แสดงว่าเฮาแล้วจากพยัคฆ์เฮาต้องเฮาต้องตีรถมาเลยได้นี่แม่นบ่เราต้องขามด้านประมาณจักโมง
หกโมงก็ได้
หกโมงหยัง
หกโมงเช้าหกเอ้า
หกโมงแรงบ่
เอาจิมาน
แปดโมงก็ได้
เฮาเดี๋ยวนี้มาแล้วบ่
เช็คถ้างั้นต้องเช็คเวลามันจะได้วางแผนว่ากลับมาจากพยัคฆ์คือคือเราต้องมาหนองคายดิ คาซิมิใส่เวลาอีก
แสดงว่าเขาเรียน เขาเรียนลาวแล้วเขาเขาก็นอนหนองคายตอนเนาะ
ใช่ กลับข้ามมันข้ามมาได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ต้องนอนอยู่นั่นก่อน
งาน แต่ว่าเขาเล่นหนองคาย
ก็สิได้นอนอยู่ลาวเหรอคืนหนึ่งอุ้ยตาย้านบ่ เป็นตาย้านบ่
เขาอยู่ในบางจันทร์ไปจะได้
บ่เคยไป แซ่บบ่จ้าแซ่บจ้า มึงตำบักหุ่ง สดบ่ จวงฟาวลิ้นนี่
สองสดบ่
มันฟาวลี่
ฟาวลิ้นอันนี้แหมแคบหมูแหม มันนัวมาก นัวเลิก
แคมป์ซิลไทยบ้านได้ดี
แซ่บจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมากๆที่ ติดตามน้องแฝดด้วยนะคะ อุ้ย ป๊าดพี่เจ้ย ป๊า
ตำนี้แซ่บ
ด
ตำนี้แซ่บ ตำปลาแซ่บ
เดทผ้าไทยบายครูอ้อม สวัสดีค่ะ แม่อย่าเพิ่งลงไลน์นะสวัสดีค่ะติดตามพี่ตลอดเลยขอบคุณค่ะ ขอให้หายหายขายดีๆนะคะขอให้ยอดขาย นี่แหละย้ำมือเว้นมันสิเสียงมันสิเหมือบมันสิละ
เนี่ย
พี่เจ้ยติดตามตลอดใช่ไหมยังหนูยังไม่ลืมนะพี่เจ้ยคิดถึงสมัยที่เราแบบขายเสื้อผ้ามือสองกันอยู่อะใช่ไหม ตะกี้เจ้าก็ซื้อเสื้อผ้าคอยตลอดเลย ตอนนี้ก็อยากขายนะคะเต็ม คือเอาจริงอ่ะพยายามเคลียร์ของออกเพราะว่าเดี๋ยวก็จะย้ายบ้านเนาะ ย้ายบ้านก็น่าจะประมาณสิ้นปีแหละแต่ว่า มีอะไรก็คือแบบจะเคลียร์ออก อะไรที่แจกได้ก็จะแจกนะคะแต่ว่าฝากไปติดตาม ทุกๆช่องทางที่อยู่บ้านฟ้าด้วยแล้วกันนะคะบ้านฟ้านะฝากไปติดตามเพราะว่ามันอาจจะแจกตรงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเผื่อว่ามีใครอยากจะแบบอยากได้คอนแทคเลนส์หรืออยากได้ อะไรที่ ที่ เป็นของแอนนั่นแหละอืมแต่แอนเดี๋ยวแอนจะมีมีของมาแจกเพราะว่ามันต้องเคลียร์บ้านออกไป เคลียร์ของที่บ้าน ฝากติดตาม ของช่องทางบ้านฟ้าด้วยนะคะ ไม่ได้มาค่ะลูกไม่ได้มาลูกอยู่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะมีปล่อยเสื้อผ้ามือสองนะคะ ของแอนเอง ส่วนมากใส่ครั้งเดียว ใส่ครั้งเดียวมาซักแล้วก็เก็บไว้ ก็จะเยอะ แต่ส่วนที่เป็นของฝากของที่เป็นของฝากหมายถึงว่ามีมีแฟนคลับซื้อมาฝากให้ อันนี้ก็แอนจะไม่ได้เอามาขายนะคะก็จะบริจาคให้คนอื่นได้ส่งต่อใส่ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ส่วนมาก ก็ จะขายเฉพาะของตัวเองที่ตัวเองซื้ออะ ชุดนี้ก็ซื้อเอง แต่มันเซ็กซี่แห้งคุณอะใส่ไปทะเลได้เลยเด้ มันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นแบบโชว์พุงโชว์อะไรได้ผ้าดีมาก คนที่หน้าอกเล็กๆเท่านั้นแบบน่าจะใส่แต่ว่าถ้าหน้าอกใหญ่เพียนว่ามันมันจะโป๊ไป สองพันคนสวัสดีค่ะ ยายหนูชอบพี่มากเลย ซื้อช่องทางไหนติดตามบ้านฟ้าไปก่อนนะคะ เอ่อมันมันพูดได้ไหม ไม่ได้ หนูจะลดหุ่น พี่แอนก็จะประมาณไซส์ S M ค่ะตอนนี้ก็ใส่เสื้อผ้าไซส์ S แต่คือถ้าเป็นกางเกงเฉพาะกางเกงเลยอะพี่แอนจะใส่ไซส์ M เพราะว่ามันจะ มันจะขึ้นขึ้นสะโพกได้ง่ายกว่า อยากได้เพียงขายบางคนทักมาซื้อเลยก็มีแต่ว่าพี่ไม่มีเวลาเลย เดี๋ยวพี่มันมันจะมีวันหยุดอยู่เดี๋ยวพี่จะมาส่งเสื้อผ้าต่อนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ว่า ยืมไอ้นี่หน่อย ยืมโทรศัพท์เปิดเฟซขึ้นมาหน่อย หมอลำไอดอลกติกาซีซั่นนี้ไม่เหมือนใช่ค่ะไม่เหมือน จังสี่เนี่ยเฟซอีโจมิเตอร์จังสี่เลย
สายตามาก ทำมาทำโม
ธรรมะธัมโมบ่แม่นหยังเดะติ
ส่วนมากจะเป็น จะจะจะอยู่ในนี้นะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ เพจอุ้ยบอกไปก่อนนี่ จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ จะไปปล่อยในนี้ อบเชยก็ขายค่ะ อบเชยเยอะมาก เยอะมากจริงๆแล้วใส่ครั้งเดียว เอาไปส่งต่อแบบให้ให้เลยแบบราคาดีๆเลย เยอะมากใส่ไม่ทันตอนนี้ก็ยังใส่ไม่หมดแล้วมันมีคอลเลกชันใหม่มาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ F ของอะไรเลยเพราะว่า เพียงต้อง เก็บตังค์ <laughs> เก็บตังค์ มีหลายอย่างรออยู่นะคะ เก็บตังค์เพื่อที่จะสร้างห้องประชุม ต่อยอดแล้วก็ช่วงนี้ก็น้องๆซ้อมเดี๋ยวจะเข้าบ้านพักอีกก็ใช้ใส่เงินหลายพี่น้อง ใส่เงินหลาย หมอลำไอดอลปีนี้จะมีโค้ชที่เป็นนักร้องแบบพี่แอนพี่เบิ้ลเหมือนปีก่อนไหมครับ รอติดตาม รอติดตามเพราะว่า เอ่อเหมือนตอนนี้กติกาเขาก็ยังไม่ไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวติดตามทางทางช่องทางที่ติดตามเขาแล้วกันนะคะหมอลำไอดอลทีนี้เอ่อเดี๋ยวเขาอาจจะมาชี้แจงอีกทีว่ามันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากติดตามด้วยฝากติดตามทีมพี่แอนด้วยแล้วกันนะคะตอนนี้ก็สมาชิกครบแล้วทั้งสี่ทีม เดี๋ยวมันก็จะมีรอบคัดเลือก มีรอบคัดเลือกมีรอบต่างๆฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวผ่านไปสกลจะแวะ อ๋อ แวะที่ไหนคะสารคามเหรอคะ สัดส่วนพี่แอนสามสิบสอง สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด ได้เลย ซื้อต่างหากก็ได้ค่ะ ถ้าทักมาก่อนอาจจะได้ก่อน แต่ว่ารอรอรอก่อนนะ อันนี้แอนบอกไว้ก่อนค่ะ คู่กอมมือขึ้นน่ะนักดนตรีเสียงดังอยู่ได้เพราะว่าวันเกิดอาจารย์บอย
ลงไปอั่นติดต่ออั่นเคาน์เตอร์บ่อ๋อมาตั้งแต่ชั้นแรกพู้น
อืมเขาว่าบ่ล่ะ
บ่อาจว่าแม่นคนผู้ใดไปงานนี่ล่ะ
เออ เมามาละลาน
หลายกษัตริย์เนาะ
เบียร์ที่เขามาให้มันเป็นเบียร์อะไรไม่รู้อะ
เวียบอัน
ยี่ห้ออะไรอะ
คนนกเขาเอิ้นอิหยัง
เหรอ
F อิหยังตัว
โอ้ยหนาวทั้งหนาวทั้งกินน้ำเย็นแอนถ่ายเลือดถ่ายรูปปีนี้ทีมสีเหลืองได้แน่นอนโอ้ไม่ว่าจะทีมไหนเอาง่ายๆเลยไม่ว่าจะทีมไหนก็ก็ดีใจด้วยดีใจกับน้องๆที่เข้ามาสมัครหมอลำไอดอลปีนี้มีแต่คนเก่งๆค่ะคิดถึงอรดีแบนได้เลย
นี่เบียร์นะ
เออเออเออ
อาจารย์บอก
อะไรไม่รู้มันอ่านว่าอะไรไม่รู้พี่แอนเอาจริงไปวัดใหม่อะทำไมมันได้ร้อยหกสิบสองส่วนสูงอะเตี้ยลงติตอนนั้นวัดอีหลีเด้ร้อยหกสิบแปดวัดอีหลีวัดเองวัดเองกับมือเลยแล้วก็เขียนวัดสองรอบพร้อมแต่หลายปีที่ผ่านมาแล้วแหละยังติดตามหนูตลอดแต่ตอนนี้รักหลานอ๋อพี่อรวรรณขอบคุณค่ะเจ๊ต้อเอวหวานรายงานตัวสวัสดีค่ะสิบห้าใช่บิ๊กแอปเปิลหนองคายอยากได้เสื้อแอนออเดอร์เมื่อคืนลืมเอาไปแจกเลยเออยิ่งเยอะใช่ไหมเสริมจ้า เอล เอส สะโพก เอ็ม ใช่นี่แหละมันลำบากมากก็เลยเป็นคนชอบใส่เดรสลำบากในการเลือกกางเกงกับเสื้อ
เฟเดอร์บอย
สิบสามที่พยัคฆ์ร้านที่พยัคฆ์ตอนนี้มันเป็นแบบไหนอะคะคือเคยไปปีนั้นอะพี่อาร์ตปีจำได้ไหมที่เจ้าขับที่รถชนอะงานนั้นเลยที่จะเข้ารถไปส่งกันนั่นเอองานร้านนั่นแหละวันที่สิบสามมื้ออื่นนี่
อ๋อบ่ อืม
แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นกลางแจ้งซึ่งถ้าตอนนี้บ่รู้ว่าร้านมันเป็นแบบใด
จำมื้อเราไปนอนประธานนาดูนได้บ่
เออ
เราก็นอนโรงแรมตรงข้าม
โรงแรมนั่นบ่
อาจจะเป็นลานกลางแจ้ง
แต่ว่าถ้ากลางแจ้งถ้าฝนตกอ่ะคือยังไงยังไงโอ้ยแมงวัน นักเท่าใดบ่รู้ตอนนี้บ่ได้สั่งเลย ใช่ไหม พี่สูงร้อยหกสิบถูก คือล่าสุดอ่ะแอนจะเล่าให้ฟังคือแอนอะไปทำพาสปอร์ตใหม่เพราะว่าแอนเปลี่ยนนามสกุลใช่ไหมแอนก็เลยต้องไปถ่ายรูปถ่ายถ่ายบัตรประชาชนใหม่ทีนี้ตอนไปถ่ายบัตรประชาชนน่ะมันก็เป็นหนึ่งหกสองนั่นแหละ โอ้ยมันมาเป็นหนึ่งหกสองมันก็เป็นในขีดหนึ่งหกศูนย์ถึง หนึ่งเจ็ดศูนย์จังสิเป็นบ่บัตรประชาชน มาที่นี่ก็เลยไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนพาสปอร์ต ไปเปลี่ยนพาสปอร์ตแล้วเขาก็เลยถามว่าพี่แอนสูงเท่าไหร่ก็ร้อยหกสิบแปดแอนก็บอกว่าร้อยหกสิบแปดมาตลอด เขาก็เลยเห็นไปวัดไหม แต่ว่าในในในรูปในรูปพาสปอร์ตอันเดิมอ่ะพี่แอนสูงประมาณร้อยหกสิบสองนะอะไรเงี้ย ลองไปวัดใหม่ดูอีกทีไหมก็เลยไปวัด ไปวัดแล้วสรุปก็คือ ร้อยหกสิบสอง สิบสามประมาณนี้แหละจริงๆเกือบคูไหมไม่เลยบ่รู้อ่ะกระถอดรองเท้าอยู่ มานี่เออหกสิบสองกับหกสิบสอง ไม่ใช่อะไร คือบอกทุกคนเสมอว่าร้อยหกสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยอืม สร้างมันเถอะสูงเท่าไหร่ก็เท่านั้นล่ะ อยากเห็นพี่แอนเล่นละครพี่แอนไม่ ไม่มีเวลาเลยพี่แอน คือถ้าให้เลือกระหว่างละครกับคอนเสิร์ตพี่แอนถนัดที่สุดก็คือคอนเสิร์ตมากกว่าละครเนี่ยมันต้องให้เวลาเขาเป็นเดือนเป็นอะไรอย่างนี้ไปเด้แล้วแล้วในความเป็นเดือนแล้วเขายังสิไป on tour คอนเสิร์ตอยู่เสียมันเห็นบ่ได้ พี่แอนก็เลยเลือกเอางานเจ้าของถามว่ามีติดต่อเข้ามาไหมมีติดต่อมาหลายเรื่องมากที่ที่ให้เป็นนางเอกไปเลยโดยไม่ต้องไป cast หรืออะไรอย่างนี้นะแม่คือเป็นบทเราเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มันมัน มันบ่ได้ มันไปบ่ได้ ก็เลยว่าเออก็บ่เป็นหยังเฮาก็
โซ่มา
เฮาอาจจะบ่ใช่ดาราจั่งซี้แหมเฮาเป็นนักร้อง บางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเลือกได้ทุกอย่างค่ะ พี่แอนจะบอกว่าส่วนมากโอกาสอ่ะมันจะเข้ามาพร้อมกัน เราก็ต้องเลือกในสิ่งที่เราถนัดและคิดว่ามันจะออกมาดีที่สุดอืม แต่ถ้ามีโอกาสแบบโอเคไปรับเชิญ หรือบางช่วงบางตอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็อาจจะเห็นบ้าง อยู่ค่ะ แต่จริงๆขอบคุณผู้ใหญ่ที่ที่ให้โอกาสแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะเหมือนกันเยอะหลายปีแล้ว ปีล่าล่าสุดปีล่าสุดนี้ก็มี แต่มันมันไม่ได้อ่ะคือมันงานคอนเสิร์ตเรายังเยอะอยู่เห็นไหมก็มีทุกวัน ยังเข้ามาตลอด
หนึ่ง
พี่ก็ ถนัดทางนี้ก็ก็ต้องเอาทางนี้ไปก่อน ไม่น่าใช่เพราะแอนสูงกว่าพี่จริงเหรอนะ รับทรัพย์ไม่ไหวแล้ว รับมาก็จ่ายรับมาเยอะก็จ่ายเยอะ รับมาเยอะก็จ่ายเยอะ คือ ดีใจที่ที่เราทำงานหนัก แล้วมันก็เห็นอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างคือเราทำงานหนักเราก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราคิดไว้ว่าถ้าสักวันหนึ่งเรา แก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราอาจจะไม่ได้ร้องเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความนิยมมันก็จะลดน้อยลง แล้วเราจะทำอะไรเราก็ต้องวางอนาคตไว้ให้ตัวเองแล้วก็ให้ คน ข้างหลัง เออไว้ให้ลูก ค่ะ คือคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ทุกคนได้เห็นว่าเรา ประสบความสำเร็จเราสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมามันมันคือน้ำพักน้ำแรงของเราล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำพักน้ำแรงจริงๆเข็ดงานนี่ว่ามันเป็นหนี้ร้อยล้าน อีหลี ถ้าทุกคนหูคือพอแอนแบบ ยิ่งแอนมาอยู่กับพี่บอยแล้วก็ยิ่งแบบ แทบจะไม่ได้มีเวลาพักเลยคือเราทำคิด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 อยู่ตลอดทำเพื่ออนาคตของตัวเองเพราะว่าตอนนี้เรายังมีกำลังมีแรงอยู่ แล้วก็ทำ แล้วมันก็ติดนะติดเป็นนิสัยเพราะว่าอยู่กับคนขยันไง อยู่กับคนขยัน มันก็ทำให้เราแบบแอคทีฟอยู่ตลอดเวลา เหมือนตื่นขึ้นมาแล้วก็ต้องคิดว่าเฮ้ยวันนี้ทำอะไรทำอะไรได้บ้าง ทำยังไงถึงจะใช้เวลาให้มันคุ้มที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่มันก็มีบ้างบางวันที่แบบเออขี้เกียจ ไม่อยากทำอะไรก็มีบ้าง เหมือนกัน แต่เราก็กลัวกลัวความจนไงใช่ไหม กลัวความจนเพราะว่า เงินน่ะไม่ว่าจะมีเท่าไหร่มันก็หมดได้ค่ะหมดได้เลยเหมือนกันหมดหมด ถ้าไม่หาเพิ่มอ่ะหมดแน่ๆแล้วเราก็เลยกลัวว่าเออ เราจะจนไงเราก็ต้อง ต่อให้เรามีมีเก็บแล้วเราก็ต้องหาเพิ่มไปเรื่อยๆสิ่งสำคัญก็คือการ แบ่งปัน มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลกกับคนกับลูกน้องที่มาอยู่กับเรานี่แหละ ถ้าเราหยุดหยุดได้ แต่มันก็ มันก็จะเห็นแก่ตัวหน่อยใช่ไหม เออ แต่ถ้าเรามองกลับข้างหลังไปโอเคเราเห็นคนที่ ที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวในทุกๆครอบครัวแล้วเขามาทำงานกับเราเหมือนนักดนตรีเนี่ย เขาก็มีครอบครัวกันทุกคน และเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องหาเงินให้กับที่บ้าน ยังมีอีกหลายชีวิตที่ยังรออยู่แล้วถ้าเกิดเราหยุด มันก็หยุดบ่ได้ นี่แหละมันก็เลยต้องเฮ็ด มันหยุดบ่ได้ แล้วอีกอย่างอะคือมักชอบ ชอบร้องเพลงไง หยุดได้เต็มที่ประมาณ สามสี่ วันนี้ก็อยากร้องเพลงแล้ว เช็คบิลหลด ฮอบ่ใกล้อ่ะ
จิมาบ่
อืม
มันก็
พ่ออะไรพ่อเถิด
จังเบาๆของท้อง มันมื้อแลง
เพิ่งติดตาม ยายจวงอิ่มไปอิ่มแล้ว ถึงที่ภาคยังเว็บ เคยเจอพี่แอนใช่ค่ะทำในสิ่งที่ชอบอยู่ได้นาน
จะไปใจเป็นไงซั่น
เออแล้วก็ จะบอกว่า
ยากไปรถไง
ทำ คือการเป็นตัวเองอ่ะก็อยู่ได้นานเหมือนกันแต่ถ้าเรา
น้ำตาล
เราไม่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง หรือพยายามดัดแปลงตัวเอง เพื่อที่จะให้ชอบในสิ่งสิ่งนั้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้อง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกเจ้าของ รู้สึกยังไงก็ ก็ต้องแสดงออกมา ฟังใช่ ฟังหัวใจตัวเองด้วยถูกต้องค่ะ โอ้ยมันอยู่ในแอร์แล้วน้ำมันเย็นอะ ไปรอเที่ยวได้ไหมพี่อะ
จะตามไหม
เปิดยัง เออ ใครแด่ จริงๆไม่ได้โลกสวยแต่ว่าคือการการคิดดีอ่ะ การคิดดี มันคือสิ่งที่ดีจริงๆค่ะ ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่อิจฉาคนอื่น อยู่แต่พ่อเฮาส่ำนี้ก็พอแล้ว มีค่ะมีงานทุกวันเลย หนูเพิ่งเลิกเรียนเลิกเรียนแล้วบ่ลูกสิบ สี่โมงแลงแล้วบ่ คิดดีไม่ต้องเสแสร้งมันอยู่ได้นานจริงๆค่ะถ้าคนไหนคิดไม่ดีนี่แบบ มันก็อยู่ได้แหละ แต่ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องแบบ เผยตัวตนที่แท้จริงออกมา